ส่วน
งานอยุธยามรดกโลก
วันนี้ก็จะมีแบบ
กับละออฟาร์มนะครับ
นะคะที่
วันนี้ถือว่าเป็นวันที่สี่แล้ว
เลี้ยง
ขายดีมาก
มาถึง
ของก็ใกล้หมดแล้ว
ใจค่ะลูกชิ้นปิ้งไส้กรอกปิ้งสลัดโร
มีผู้สนใจจำนวนมากเข้ามาถามหาละออฟาร์ม
ครบเลยร้านนี้
ในร้านต่างๆ
น้ำผล
ขอบอกนะครับ
ไม้ร้าน
ร้านละออฟาร์มเนี่ย
confirm
ในโซนเกษตรมีไฟกระพริบเป็นสัญลักษณ์ ถ้าใครอยากจะกินน้ำเมลอนสดๆปั่น หรือเมลอนชิ้น
อร่อย
หรือซื้อเมลอนกลับบ้าน น้ำมะนาวปั่น กาแฟ โกโก้ สูตรของละออฟาร์มเองนะครับ เชิญแวะมาได้ที่โซนเกษตร บูธ บี สองสอง หรือถ้าเกิดมาตอนเย็นๆค่ำๆ สังเกตได้ว่าจะมีไฟกระพริบอยู่ที่เต็นท์นะครับ เต็นท์เราประดับไฟกระพริบไว้ หรือถ้าไม่ซื้อของมาแวะคุยกันได้นะ มาเจอมาทักมาทาย บอกหน่อยแล้วกันว่ามาจากไหน ก็มาพูดมาคุยกันได้ตามปกตินะครับ
ผลไม้ปั่น
งานมรดกโลกวันนี้
แก้ว
เป็นวันจันทร์ก็ดูคึกคักพอสมควร
ห้าบาทเท่านั้นเอง เนี่ยเราเดิน
ไม่คิดเหมือนกันว่าคนจะเยอะขนาดนี้
น้ำที่
มางานนี้ไม่ต้องกลัวอดนะครับ
อุ้ย
ของกินเพียบเลย
ด้วย
มีหลากหลาย
ไปปุ๊บ
โซนเกษตรตรงนี้
ดีขึ้นมา
มีทั้งผักสดผลไม้สดมากมาย รวมทั้งแปรรูปด้วยนะครับ เท่าที่ดูดูมาเนี่ยนะฮะ
ยี่สิบห้าบาท
มันน่ากินทุกร้านเลยนะเพราะว่าเป็นเกษตรกรมาขายกันเอง
ผักสลัด พีจ้าสลัดโรยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
จะมีอยู่อีกโซนหนึ่งนะที่น่ากินก็คือโซนกับข้าวกับปลา
สั่ง สั่งเลยสั่งเลยอร่อยทุกอย่างสั่งเลยแวะ
ก็เป็นมีกุ้งเผาด้วยนะ
ค่ะ
ถ้าใครอยากกินกุ้งเผาสดๆ น้ำจิ้มแซ่บๆอ่ะ
มาถึงสวนแคคตัสน้องเหนือค่ะ
มาที่โซนเกษตรได้เลย
อ่ะอันนี้เขาเป็นด่างม่วง
มีของกินจำนวนมาก
สวยอ่ะ
มากกว่าที่คุณคิดนัก
ไปดับไปแล้ว
ไม่รู้จะกินอะไรก็มาแถวนี้นะฮะ รับประกันได้ว่า
ใส่นะคะ
มีของกินแน่นอน
ใหญ่แล้วเลย
โซนเกษตรเนี่ยจะอยู่ก่อนถึงอุโมงค์นะครับ
สวนรวม ไม่ใช่
อุโมงค์หมายถึงอุโมงค์ไฟหน้าเทคนิคพระนครศรีอยุธยานี่แหละ
รวมดาวแคคตัสนะคะหลากหลายสายพันธุ์เหมือนกับแคคตัสทั่วไปใช่ไหม
ปีนี้เขาประดับไฟเยอะเลยนะ
ต้นไม้ในโลกนี้แคคตัส
มีสุ่มเยอะมาก
สุดเลย
บนร้านเราก็มีสุ่มอยู่ด้วยแต่ร้านเราก็ประดับไฟเป็นไฟกระพริบ
ปล่อยทิ้ง ปล่อยทิ้งไปเลย นะคะ นานๆรดน้ำต้นไม้ทีก็ยังได้อ่า
ถ้าอยากจะมาดู หรืออยากจะมาชิม
ใครอยากได้แคคตัสหลากหลาย
มาได้ที่โซนเกษตรนะเป็นสินค้าใหม่ๆสดๆของเกษตรกรที่เขาทำเองขายเอง
ดูนะเฮ้ยแต่อันนี้เก๋มากเลยเมดูซ่า แล้วก็มีหางลิงหางลิง อันนี้มีดอกถามหน่อย
บางที่ บางจุด
หางลิงเนี่ย
ก็ขายเป็นครั้งแรกแปรรูปเป็นครั้งแรก
มันมี ที่แตก
มาลองชิมกันได้นะครับ
พวง
โซนนี้มีต้นไม้ขายด้วยนะ มีหลากหลายมากเลย ไม้ด่าง ไม้สวย ไม้งาม หรือมาจะเป็นแคคตัสก็มานะ มาลองซื้อดู
มา
มาทักทายมาซื้อกันได้
ข้าวโพด เรามีข้าวโพดอบเนยเรามี
ของไม่แพงนะครับเพราะเราขายกันเองมาเจอ
อ๋อสับปะรดร้านนี้หวานมาก
ละออฟา
หวานที่สุดในสามโลกเป็นสับปะรด
ร์ม